ออกมาจากอียิปต์ประวัติศาสตร์ได้พูดชัดเจนว่าครั้งหนึ่งอิสราเอลเคยเป็นทาสของอียิปต์จริงเป็นหลักฐานทางศิลปะที่อยู่บนกำแพงในอียิปต์ที่เขาค้นเจอแปลว่าครั้งหนึ่งอิสราเอลเคยเป็นทาสจริงและเส้นทางเดียวที่นักโบราณคดีและนักภูมิศาสตร์นักธรณีวิทยาได้ค้นคว้าวิจัยก็คือการที่เขาจะข้ามจากอียิปต์ไปสู่อีกฟากหนึ่งได้เขาจำเป็นต้องมีเรือมหาศาลเพื่อจะขนคนหลายแสนคนข้ามทะเลนั้นและไม่มีทางอื่นที่จะอ้อมเขาในปี สองพันหนึ่ง จึงมีนักวิจัยค้นคว้าชาวสวีดิชได้ขนทีมถ่ายทำชาวอเมริกันท่านชื่อว่าดรเลนนาร์ดมอลเลอร์ท่านได้ใช้อุปกรณ์ดำน้ำลงไปใต้ทะเลแดงและสิ่งที่ท่านเจอคือท่านเจอซากรถม้าซากชุดเกราะโบราณของทหารอียิปต์มากมายอยู่ใต้น้ำและในปี สองพันสอง ท่านก็รวบรวมหลักฐานทั้งหมดที่เจอในทะเลแดงมาเขียนเป็นหนังสือยิ่งไปกว่านั้นดรรอนแวตท่านได้มีหลักฐานรูปถ่ายอ้างว่าได้เก็บภาพในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เป็นรูปชิ้นส่วนทองคำของรถม้าที่ทหารอียิปต์เคยใช้เมืองนีโนเวแล้วก็ค้นพบเจอแล้วเมืองดาวิดก็ค้นพบเจอแล้วหรือแม้กระทั่งตำนานคนยักษ์ที่ชื่อว่าโกไลแอทเราก็ได้เจอวัตถุโบราณที่ได้มีการสลักเป็นภาษาโบราณตัวละครที่ถูกเขียนในพระคัมภีร์ไบเบิลไม่ใช่เป็นนิยายที่ถูกแต่งขึ้นมาปลำปลาเท่านั้นกษัตริย์คนแรกของอิสราเอลชื่อซาอูลกษัตริย์คนที่สองที่ถูกจารึกในประวัติศาสตร์อิสราเอลชื่อว่าดาวิดล้วนแล้วเป็นบุคคลจริงทั้งสิ้นที่พระเจ้าเคลื่อนอิสราเอลไปอีกที่หนึ่งไปรบอีกที่หนึ่งไปเจออุปสรรคแบบนี้พระเจ้าทำการอัศจรรย์ในการแหวกน้ำทะเลหยุดดวงอาทิตย์เหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นจริงวิทยาศาสตร์ไม่ได้หักล้างเรื่องราวของพระเจ้าแต่ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และงานวิจัยนำเราแกะรอยนิ้วพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของการทรงสร้างที่ทุกวันนี้วิทยาศาสตร์ไม่สามารถหักล้างหลักการของพระเจ้าได้เลยวันแรกพระองค์สั่งให้เกิดแสงสว่างวันที่สองพระองค์แยกน้ำออกจากฟ้าวันที่สามจึงเกิดเป็นพื้นดินและเป็นพืชถ้าไม่มีแสงสว่างกับไม่มีน้ำพืชไม่สามารถเกิดขึ้นได้และถ้าพืชไม่เกิดขึ้นในโลกใบนี้ในโลกใบนี้ก็จะไม่มีก๊าซออกซิเจนที่ให้สิงสาราสัตว์สามารถดำรงอยู่ได้วันที่สี่พระองค์ทรงสร้างดวงสว่างในยามกลางคืนและในยามกลางวันในวันที่ห้าจึงเกิดสัตว์ทะเลก่อนถ้าเราเรียนเรื่อง evolution ตามหลักการวิทยาศาสตร์ก็ได้พิสูจน์ confirm กับเราว่าจริงๆแล้วสิ่งที่เกิดก่อนคือสัตว์น้ำจากสัตว์น้ำมาเป็นนกในอากาศสัตว์สะเทือนน้ำสะเทือนบกจนเริ่มขึ้นมาบนบกจนวิวัฒนาการมาเป็นสัตว์ต่างๆจนกลายมาเป็นมนุษย์ที่มาหลังสุดซึ่งในลำดับการทรงสร้างวันที่หกพระเจ้าให้มนุษย์นั้นมาหลังสุดนักวิทยาศาสตร์มากมายในอดีตเขาได้สอนว่ามนุษย์กลายพันธุ์มาจากลิงแต่ในพระคัมภีร์ไบเบิล confirm ชัดเจนว่ามนุษย์นั้นไม่ใช่ลิงลิงไม่ใช่มนุษย์พระเจ้าทรงสร้างลิงให้เป็นลิงและทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นมนุษย์ในหนังสืออิสยาห์บทที่สี่สิบข้อที่สิบสองได้จารึกในพระคัมภีร์ไบเบิลว่าพระองค์ทรงประทับบนบัลลังก์เหนือเส้นรอบวงของโลกหรือภาษาอังกฤษคือ the circle of the earth ในยุคนั้นมีแต่คนพิพาทกันว่าสรุปโลกแบนหรือโลกกลมและก็เพิ่งมีการเชื่อว่าโลกกลมไม่นานมานี้เองแต่หลักฐานชิ้นนี้ สองพันเจ็ดร้อย กว่าปีได้จารึกไว้อย่างชัดเจนว่าพระเจ้าสร้างโลกให้เป็นทรงกลมหากวิทยาศาสตร์ที่มีหลักเหตุผลมีหลักฐานในการพิสูจน์กำลังพิสูจน์ว่าเมื่อ สาม มพันหกร้อย กว่าปีที่แล้วเหตุการณ์โสโดมโกโมราเป็นจริงนั่นก็แปลว่าวิทยาศาสตร์กำลังบอกว่าเรื่องที่อยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลหนึ่งตอนนั้นเป็นจริงเรดซีเป็นจริงโนอาห์เป็นจริงเรื่องราวต่างๆเป็น